ก็สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดจะขู่สู่คนเด้อเนาะมานี่ มาพบมาพ่อกับช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนา คือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องอยู่เถียงเนาะมันแดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แดดฮ้อน
อ่ะ
สบายด
นี่นะพ่อแม่พี่น้อง
ี
สบายดี
ยังบ่ทันได้ กดกล้องหลัง
วันนี้ก็มีอัน
ยัง
ลาบเป็ด
อ้าว
กล้องหน้าอยู่
ต้มเป็ด
มากองหนา
แล้วก็
กิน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 นะ
<laughs> กินเลิศนะ
ไอ
พ่อแม่พี่น้องเด้
แกงแกงแกง
อทุกคนเนาะ
นั่นแกงเห็ดแกงเห็ดขาว
มาพบมาพ่อคือเก่าคือเดิม เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ อ่าก่อนอื่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนา Channel คือเก่าคือเดิมเด้
แม่คงเห็นในมื้อนั้นนั่น
อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย วันนี้ก็มาพบมาพ่อกันก็ช่วง
แกง
กินว่าเขา
บ่ายโมงเนาะพ่อแม่พี่น้องสิบห้านาที
เอาละ
มาเริ่มเริ่มลงมือเลย
บรรยากาศก็แดดแดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
เอาจังใดก็ตามแต่พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็กดเป็นกล้องหลังเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้อง
ฮะ
สบายดีเด้อฉากเตี้ยเพิ่น
สบายดี
โอ
ฮ้อน้
แต่ฮอดลึกในพ่อแม่พี่น้องเอ
ตัดเสื้อ ฮ้อนแห้งอ้ยู่นะ
ยเนาะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ
ตัดเสื้อได้
เอฟ ซี ทุกท่าน อันนี้ก็คือพ่อตา <laughs> พ่อตาเพิ่นกีะจักอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เออสบายด
คือยันลื่นเนาะ
นั่งปิดหน้าใส่กันพ่อแม่พี่น้องเอ
จ้อยสบายดี้ไหมอาม
ยผู้
เอาเลย
สบายดีเด้อหลานน้อย
สบายดีเด้อมากินลาบเป็ดครับ
สบายดีพ่อแม่ป้าลุง
มากินลาบเป็ดเด้อ
โดย ส่วนพ่อแม่ปลาลุงมากินลาบเป็ดแม่
โดย
งานไปได้เจ้าที่ปลาลุงแล้วบัด
บ่ ลืม
อันนี้ก็มากินลาบเป็ดน้ำกันเด้ออ่าพ่อแม่พี่
มากินลาบเป็ดแล้วก็ต้ม
แต่
น้อง
เป็ดแกงเห็ดแกงเห็ดขาว
ฮ้อนท่านนี่
อืม
สบายดีรอบสอง
นี่ก็ร่วมมือกันคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็กินกับลาบขาเป็ดตัวบักใหญ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เย็นไว้แล้วเนาะ เออ ก็ช่วยบักคักเย็นไว้
ว่าฮ้อน
เพิ่นแน่ลูกน้องเพิ่นกับพ่อใหญ่เพิ่นนะแก้เสือใส่กันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออลืมปิดมาแข่งละ
แต่ว่าข่อยกา ยังเป็นมือกล้องให้เพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้อง
จับจับนอนแล้ว
อืม
<laughs> ข่อยบ่ได้ย่านลื่นนะไอ้สมอยอยู่ข่อยเป็นคนเห็นยังครึ่งกระซ้ำได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหาลาบเป็ด มาเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ทางใดก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงกันคือเก่าคือเดิมเนาะ กินลาบเป็ดช่วงบ่ายโมงกลัวๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าแม่ใหญ่จันดาบ้านนายังบ่หิวเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่พ่อตาเพิ่นน่ะกินข้าวกับบ่ายเกลือแต่เช้าบ่มีหยังกิน ทางเตี้ยเพิ่นก็มาขาเป็ดขาไก่สู้เพิ่นกินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนำ มาพบมาพ่อพิมพ์ งานพ่อตา เป็นมือสังหารเป็ดพ่อแม่พี่น้อง
อืมตั้งใจอิ่มแล้วบ่ ไปละ
สร้างเตี้ยเพิ่น ก็
อืมบอกนี่เป็นหยังฮึ บอกว่า
<laughs> งอนบ่เป็นบ่
อืมปุ่มมันขาดอยู่เลย
เอ้ยบ่เจ๊ นี่ก็มากินข้าวกินน้ำนำกันทุกคนพ่อแม่พี่น้องเนาะช่วงบ่ายๆโมงบรรยากาศก็แดดแดดเนาะ
หยุดมวนอยู่แต่มันผู้เดียวเนาะ
ว่าจังใดได้พ่อแม่พี่น้องเอ้
ขึ้นไปได้ฮอด
ยเนาะ อันนี้ก็เพิ่นได้อยู่นำกับบ่นานบ่ดนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นสิได้ไป คือเก่าคือเดิมเพิ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่นแหละถ้าไปติดตามและรับชม คลิปต่อไปพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นสิไปทางใดพ่อตาเพิ่นไปทางเก่าทางเดิมเพิ่นผู้แหละเนาะเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานแม่พี่น้องยังบ่ทันจักมือสิลงเนาะ ยังบ่ทันจักมือจักวันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าไปติดตามรับชมเพิ่นอยู่พุ่นอีกเนาะกับ คือเก่าคือเดิมเพิ่นเนาะผู้เคยเอาไป เหตุการณ์เหตุงานนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็ได้ขาเป็ดขาไก่สู่เพิ่นกินก่อนพวมเพิ่นมาอยู่นำพ่อแม่พี่น้องก็อยากเลี้ยงเพิ่นจักหน่อยเนาะแม่ก็ได้
สร้างเตี้ยกินปลายตัวละ
อืม <laughs> ที่ใดก็ตามเนาะพ่อแม่พี่น้องอะ นี่ก็สิขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่ะสบายดีอีกเลยรอบสองเด้อสบายด
สบายดี
โดย
ี
อ่ะวันนี้ก็ รับคลิปนี้เนาะสิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะแม่ใหญ่จันดาบ้านนากะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนา Channel คือ
ซื้อเห็ดเนี่ยมาแกงซื้อปลาเผาก็ไม่ยังไม่
เก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้อง
ต้อง
บ่ผิดพลาดอาการใดก็ติเตือนมาได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
ยังนะ
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ เอฟ ซีทุกท่านอยู่
ซื้อเห็ดก็ไป